เหยี่ยว อุ๊ย ทุกคน วันนี้นะ ที่มันนีมาที่เจนีวาใช่ไหมคะ อันนี้ก็ เผอิญนะคะ เราก็ไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมตำรวจเยอะมากเลยนะคะ มีทุกจุดนะคะ มีการประท้วง มีอะไรนะคะ แล้วก็ จัดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เมื่อกี้ที่นีนั่งรถชม เมืองเก่าใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ ที่นี่ก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมรถ เออ คันใหญ่ๆนะคะ รถ รถ ใหญ่ๆนะคะ เต็ม เดี๋ยวพี่นีจะไปถ่ายให้ดูนะคะทุกคน ว่าทำไมมันเยอะจังเลยนะคะทุกคน พี่นีก็เลยถามตัดสินใจถามเขาเนาะ ก็เหมือนที่ถามตอนแรกเนาะ ก็เป็นวันที่เขาแข่งจักรยานใช่ไหมคะทุกคน เขาแข่งเขาเอ่อทั่วโลกนะคะ มาทั่วโลกเลยนะคะ ที่ว่าเขามาถีบจักรยานมา มาค้างคืนนะก็ ปั่นจักรยานเป็นวันที่ว่าจักรยานโลกหรืออะไรก็ไม่เข้าใจนะ ก็จะมีทุกบริษัทนะคะมานะมา มาจอดเต็มเลยค่ะ ถนนปิดนะคะวันเนี้ย เอ่อ เป็นวันอาทิตย์นะคะ เพราะเขาไม่ได้ทำงานกันใช่ไหมคะ ก็เขาก็ปิดถนน หลายสายนะคะ หลายเส้นนะคะ วันนี้นะคะ ก็สำหรับ คนก็ไม่ได้ใช้รถใช้ถนนเยอะเนาะ ไอ้อย่างพี่ก็ ไม่เข้าใจอะเนาะว่า เอ๊ะ อะไรทำไมรถ เขาประท้วงอะไรกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ คือว่าเขาเอ่อ มีการถีบจักรยานทั่วโลกนะคะทุกคน เราก็เลยเอารถบัสนะคะ มาจอดนะเต็มไปหมดเลยค่ะยาว วันนี้ที่นี่ก็คิดว่ามันจะฝนตกตลอดนะขี่รถไฟมานะก็ไม่ไม่ตกเยอะนะคะทุกคน ไม่มีฝนตกนะคะวันนี้ ที่นี่ก็ เตรียมถอดเสื้อแล้วค่ะ ก็จะ อันนี้พี่นีก็มานั่งหน่อยหนึ่งเนาะ ไป เราไปกันต่อ ถ้าเราเห็นกับตาจริงๆเมืองเจนีวาเป็นเมืองที่สวยนะคะ ก็อันนี้มันก็จะเริ่มแค่ฤดูใบไม้ผลินะคะ ร้านค้าก็ยังเปิดข้างนอกได้ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน เมื่อกี้พี่นีก็เห็นนักข่าวนะ เดินนะที่เห็นข้างหลังแวบๆนะคะ นักข่าวนะคะ แต่เขาเขาอ่อนกว่าพี่นีนะตอนเขามาเป็นนักข่าวใหม่ๆเขายังอายุเออ ยังอายุไม่เท่าไหร่เลยนะคะแต่เขาดูแก่มากนะคะ เดินเฉยพี่นีว่าจะสวัสดีเขาแต่ไม่กล้า เนี่ยทุกคน รถจอดเต็มเลยอ่ะทุกคน เขาปิดถนนนะคะถนนยาวเลยอ่ะทุกคน รถนะคะพี่นีก็ไม่กล้าที่จะไปถ่ายมากนะคะ นี่ก็ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะ อยู่กลางเมืองกลางเมืองนะ ก็จะแอบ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 ถ่ายหน่อยนะคะรถเต็มเลยนะคะปิดนะคะ น้ำพุก็จะพุ่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรือร้านอาหารนะคะ พี่นีเคยมากินแล้วนะคะ เป็นเรือร้านอาหาร ไม่รู้เป็นเรือวิ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเรา มันจะมีเรือนะ มีเรือจอดให้ มีเรือสำหรับจอดที่นั่งทานอาหาร เดี๋ยวพี่นีจะลองไปดู แถวนี้ก็จะเป็นแหล่ง โรงแรมแพงๆนะคะทุกคน เป็นโรงแรมแพงๆทั้งถนนเลยนะคะทุกคน ถนนอันนี้นะคะ เขาก็ปิดนะ สายนี้นะ สายที่จะผ่านทะเลสาบนะคะ พี่นีก็ หิวน้ำนะคะ จะแวะดื่มนะคะ แต่พี่นีไม่ ไม่ได้กดเงินมานะคะกำลังจะเดินหาธนาคารอยู่นะคะทุกคน จะเดินหาธนาคารที่ว่า จะกดเงินนะคะ มีแต่โรงแรมหรูๆนะทุกคน แต่ไม่มีธนาคารให้กดนะคะ นี่ก็จะเป็นท่าเรือนะคะทุกคน ท่าเรือ เรือที่มานะคะ ดี พี่นีซื้อตั๋วไปกลับนะคะทุกคน ซื้อตั๋วไปกลับ ตั๋วรถไฟไปกลับไม่งั้นพี่นีก็จะนั่งเรือกลับ แต่มันก็จะมืดค่ำไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็บ่ายมากแล้วนะคะทุกคน ก็กลัวว่ามันจะมืดก็เลยต้องนั่งรถไฟกลับนะคะ เจนีวาตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นนะคะ น้ำพุนี่นะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นของเมืองเจนีวาเลยนะคะทุกคน ที่เขามาถ่ายหนังกันนะคะ เขาก็จะเอาน้ำพุ อันนี้ยังพุ่งไม่แรงเท่าไหร่นะคะ น้ำพุ ปกติจะพุ่งแรงกว่านี้นะ จะพุ่งแบบเต็มเลยค่ะ สวยมากนะคะทุกคน แต่นี่เราไม่เข้าใจว่าเขาพุ่งแค่นี้เองนะคะทุกคน ท่าเรือนะคะทุกคน เจเนฟ ท่าเรือเจนีวานะคะทุกคน พี่นีอยากกินหรูๆนะคะ ทุกคนวันนี้ พี่นีจะไปทางนู้นนะคะ อยากจะนั่งหรูๆนะคะวันนี้ การที่เที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่นะคะ คน คนที่มาเที่ยวที่สวิตนี่จะต้องมีเงินนะคะอ่ะพูดจริงๆนะคะ ไม่ได้คุยนะ เพราะเมืองนี้บ้านเมืองนี้ของแพงนะคะทุกคน ขนาดพี่นีอยู่ที่นี่นะ นั่งรถไฟมาตั๋วครึ่งราคาเนาะก็ เท่าไหร่ ยี่สิบเบ็ดฟรังนะคะ ครึ่งราคายี่สิบเอ็ดฟรังก็เกือบพันนะคะ เกือบพันนะคะ วันนี้นะคะ ที่พี่นีมานี่นะคะ รถไฟแล้วก็ขึ้นรถไฟเล็กชมเมือง แล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำเข้าอะไรอีกนะ เออ ก็ใช้เป็นเงินนะคะ ถ้าเราไม่มีตั๋วครึ่งราคานี่ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ แพงนะคะทุกคน พี่นีจะไปดื่มตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่นีจะจบคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ว่าพี่นีจะไปดื่มตรงนู้นนะคะ แต่พี่นีจะไปหาที่กดเงินกันนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะรับจ่ายการ์ดหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้พี่นีกดมาแค่ยี่สิบ พี่นีขึ้นรถไฟเล็กไปแล้วนะคะ แล้วก็แวะดื่มกาแฟเพราะว่าเข้าห้องน้ำ <laughs> ทุกคน <laughs> สวยค่ะ ตอนนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ถ้ารออันนี้เขาจะมี ตอนนี้เดี๋ยวเขาถีบจักรยานเสร็จก็จะมีมาอันนี้เวทีนะคะ ทุกคนเวทีที่เขากำลังจะจัดงานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ เราจะข้ามสะพานไป ตรงนู้นนะคะ กินตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรือเล็กนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นั่งชมวนนะคะ มีเงินน่ะความสุขแท้ๆเลยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้ทุกคน พี่นีพาเที่ยวก่อนนะคะ ทุกคนขอให้ร่ำให้รวยถูกหวย รางวัลที่หนึ่งหลายๆใบนะคะ สวัสดีค่ะ